นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เปิดเผยว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดใหม่ 4 เขตเลือกตั้งใน 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง เขตเลือกตั้งที่ 2 และจังหวัดชุมพร อำเภอสวี เขตเลือกตั้งที่ 4 เนื่องจากมีสมาชิกสภาอบจ.ไม่ผ่านเกณฑ์คะแนนตามที่กฎหมายได้คะแนนเสียงไม่มากกว่าคะแนนที่ไม่เลือกผู้ใด และอีกหนึ่งเขตที่ไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากผู้สมัครถูกตัดสิทธิ์คือจังหวัดชัยนาท อำเภอวัดสิงห์ เขตเลือกตั้งที่ 1 โดยต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 7 วัน นอกจากนี้ยังพบว่ามี 4-5 จังหวัด พบจำนวนบัตรกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ตรงกัน ซึ่งทางจังหวัดต้องพิจารณาและเสนอมาที่กกต.ว่าสมควรจะให้มีการนับคะแนนใหม่ หรือลงคะแนนเลือกตั้งใหม่ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าพอใจภาพรวมผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ซึ่งได้ 10 จังหวัดจากที่ส่งผู้สมัคร 16 จังหวัด โดยยอมรับว่ารู้สึกเสียดายที่ไม่ได้นายกอบจ.เชียงรายและลำพูน แต่ก็ถือว่าดีมากแล้ว จริงๆอยากให้ได้ทุกพื้นที่ เพราะจะได้ทำงานช่วยเหลือประชาชน แต่พื้นที่ไหนที่ไม่ได้ก็ยังต้องทำงานให้ประชาชนอยู่ อาจจะไม่ได้มากเท่าที่ควร เท่ากับคนที่ได้ แต่ก็ไม่ให้ขาดเรื่องการทำพื้นที่ ทั้งนี้รู้สึกเป็นห่วงนายทักษิณชินวัตรในฐานะผู้ช่วยหาเสียงไม่ได้มาหาเสียงแบบนี้ 17-18 ปีแล้ว เวลาไปหลายเวที เพราะอายุมาก แต่ท่านก็ทำเต็มที่ ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงก็ถือว่าคุ้มสตางค์ที่จ่ายนายธนินทร์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ ระบุว่ารัฐบาลควรเร่งทำการกระตุ้นภาคท่องเที่ยว และบริหารภาคการเกษตร เทคโนโลยีในการผลิตและการศึกษา โดยการท่องเที่ยวถือว่าเป็นภาคธุรกิจที่ได้เงินเร็วที่สุด แต่ที่ผ่านมารัฐบาลยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายหรือเจาะจงคนที่มาเที่ยวเมืองไทยอย่างไร ซึ่งฝากรัฐบาลต้องมาตั้งงบประมาณทำเป้าหมายให้ชัดเจนส่วนภาคธุรกิจควรส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี ขณะเดียวกันในประเทศควรมีการเพิ่มทักษะคน เช่นการปรับรูปแบบให้จบปริญญาตรีเร็วขึ้น และทักษะการใช้เทคโนโลยี เพื่อเป็นช่องทางการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะสูง หลังอัตราการเกิดของคนน้อยลง เพราะเชื่อว่าจะเห็นค่าแรงสูงถึง 600 บาทต่อวันได้ ซึ่งทางบริษัทพร้อมจ่าย นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดเผยว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดฝึกอบรมด้านภาษาทั้งความรู้ภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เมื่อฝึกจบแล้วจะได้รับวุฒิบัตรเพื่อเป็นเครื่องการันตีความรู้ทักษะภาษาซึ่งรับรองโดยกรม ซึ่งขณะนี้สถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดทั่วประเทศ เปิดคอร์สฝึกอบรมภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี และภาษาในกลุ่มอาเซียน ให้แก่แรงงานที่สนใจได้เข้าอบรม อาทิจังหวัดชุมพร เปิดคอร์สด้านภาษาจำนวน 5 รุ่น ได้แก่ภาษาอังกฤษ และจีนกลาง เพื่อการท่องเที่ยว จะอบรมระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จนถึง 27 เมษายน 2568